ประโยคที่ใช้คุยโทรศัพท์ในภาษาจีน ตอนที่สอง
他在通话中。
เขากำลังคุยสายอยู่
别忘给我打电话。
อย่าลืมโทรหาฉันนะ
现在占线。
ตอนนี้สายไม่ว่าง
你打错电话了。
คุณโทรผิดแล้ว
他挂电话了。
เขาวางสายแล้ว
怎么办？没信号。
ทำยังไงดีไม่มีสัญญาณ